สวัสดีครับ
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 ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแข่งกิน
โรตี
โรตีนะครับผม
โรตี
คนแพ้
คนแพ้นะครับนี่ฮะเหมือนเดิมครับผม
บอระเพ็ด
บอระเพ็ดนะครับไม่ไม่มีใครโดนมานานแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาแข่งกินกันอีกครั้งหนึ่งนะ
บ้าเลย
ยอมโดนซะเถอะ
ครับโดยการ กินโรตีนะครับ คนแพ้นี่เอากี่นาทีอมอ่ะหรือว่าเคี้ยว
เคี้ยวเลยเคี้ยวกลืนเลย
ให้เคี้ยวแล้วก็
อมไว้ยี่สิบวิ
อมไว้ประมาณสามสิบวินาทีโอเคไหม
นะ
มาเริ่มหรือยัง
อ่า
เริ่มเลย
หนึ่งสองสามเริ่ม
<laughs> อันนี้นับเองเลยเหรอ
ไม่รอแล้วครับ
นับเองเลยอ่ะ
อ้าว มับ
อยากบอกว่าโรตีวันนี้นะครับผมชิ้นใหญ่ด้วยนะครับคุณผู้ชม
ผมรู้สึกว่าจะกรอบได้เนี่ยอือโอ้โห
ใครบอกว่ากรอบ
งอม
เหนียวมากนี่แหละ กินยากด้วย
นึกว่าเป็นวัน
เกือบแล้ว <laughs> นางเหนียวอ่ะ
อือหือ หมดเลย
อืม อืม
เหนียวมาก กดตามเลย
แบบนี้มันจะสูสีกันนะครับคุณผู้ชม มันจะไม่ห่างเท่าไหร่ เพราะมันเหนียว
ผมรู้สึกหน่วงหน่วง <laughs> เคี้ยวไม่ลง
มันชิ้นใหญ่แล้วก็มัน มันหนาครับ
มันหนามันเหนียว
แล้วก็ซื้อมานานด้วยมันทำให้เหนียว อย่างนี้แหละกินยากเลยครับ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนกามล็อกกันนะครับผม
อืม
ชาวล็อก กามล็อก
อืม อืม
อุตส่าห์บอกคนขายให้แบบทอดนานๆแล้วกรอบๆแล้วนะ <laughs>
เหนียว
มันอาจจะเป็นที่เวลาที่แบบ เรากินช้าไง มันเย็นก่อนหรือเปล่า อืม อืม อืม
อื้อหือ
อือหือ
สปีดในการกินรู้สึกว่า ช้าลงมากเลย ตอนแรกนี่คือเร็วมาก
กรามสู้ไม่ไหว
เริ่มปวด
ตัวเองไม่ได้จัดฟันอ่ะ กลัวอะไรอ่ะพี่ดิ เหนียวอ่ะ
ผมกลัวการล็อกคืนนี้
<laughs> บอกกรามบอก
แข็งเป็นตันเลยตรงนี้
เป็นโรตีที่ เหนียวที่สุดในโลกที่เคยกินมา
นี่แหละสุดยอดแห่งโรตี
เหมือนรอบที่แล้วเลย
เราไปแล้วยังไม่ขนาดนี้ครับ ยังกรอบๆอยู่นะบางๆแต่มันมันเหนียวจริงอันเนี้ย
เหนียวแล้วก็หนา
มันหนา
อือหือ อือหือ
ถ้ายางหมดคนแพ้กินนะ
อืม
ถ้าสมมติยางหมดอ่ะ
อืม
อืมยังสามอัน
ยางทำอัน
อือหือ อืมหนึ่งสองสาม
อันนี้รัดยางหมดแล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งอันนะครับ จะเป็นของใคร หมดแล้วเราก็จะพอแล้วนะครับ แล้วก็จะ
นี่เป็นของผมอะ
มานับยางกันนะครับว่า ใครกินไปเท่าไหร่นะครับ
โอเค number one
แม้อันสุดท้ายเป็นของผม
อ่า โอเค เพราะว่านานไปมันก็จะเสียเวลานะครับ เอาเท่าแค่แค่นี้พอครับ แล้วก็นับยางเลย
อือหือ
อืม
อือหือ
อืม แสดงว่าอีกคนละอันนี่ก็พอเลยใช่ไหม โอเค
น้ำเปล่าสักแก้วน่าจะดีเนี่ย
<laughs> ยังไงผมก็ชนะครับพวกคุณผู้ชม
อืม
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 อืม ถ้าผมไม่จัดฟันนะหมดไปอีกสาม
อือหื
อื
อ
ม <laughs> จริงๆ อันนี้ ผมกลัวเหล็กหลุดเฉยๆไม่งั้นสามอันนี้หมดเนี่ย
อ๋อ
ขิงอีกแล้วหนึ่ง
อืม
สุดยอดจริง
อืม
โรตีวันนี้แต่เหนียวนี่ดีนะมันไม่มันแบบมันทำให้
ไม่เปลือง
ใช่ใครที่กรามแข็งก็กินได้เร็ว
ถ้ากรอบนะห้านาทีหมด
ใช่ถ้ากรอบปุ๊บหมดแน่เลยเนี่ย
ปวดกราม คนจับแบบทุกคนโดน
<laughs>
อืม อืม
ไม่รู้ อาจจะคนกลาง
ว้าว
อืม
ใครจะไปรู้
อืมรับเลย
ผมปวดมากเลยตอนนี้
รับยางวง
หนึ่ง
มาลุ้นกันครับคุณผู้ชม หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดนี่
ไม่ไม่ เดี๋ยวไอ้อะมานับดีๆไม่ใช่อ่ะ
ไง
แปดนี่ดู
แปด
ไหน
นี่ แปด
เราขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
หกโดน
ไม่ไม่ เอามาดูก่อน
ดูไหมแปดนี่แปดเอา
เหรอ ใช่เหรอ
คนกลางโดน กัดให้ขาดแล้วก็เคี้ยวสามสิบวิ
สามสิบวิใช่ไหม
อืมกัดให้ขาดก่อนกัดตอนแรกกัดให้ขาด
อืม อืม อืมโอ้โห
อะไรยัง
ลอง
พี่ได้ห้า เรียบไป ให้ให้ลองชิมก่อนให้ลองชิมก่อนขมไหม ขมไหม
ไม่น่าถาม
ให้ลอง
โอ้โหน้ำตาไหลอ่ะ
ให้ลองชิมก่อนนี่นี่นี่พี่ได้ห้าห้าเอง
น้ำเปล่า พี่เกมแกล้งงู
เอาแค่นี้นะแค่นี้ไหม
โอ้โหรู้สึก
ฮะแค่นี้ไหม เป็นไง
โอ้ยจะอ้วก
เป็นไงอ่ะ
อีกาอี
ขอไม่ขาดได้ไหม
อีกาขาวต้องแพ้อีกาดำเสมอ
เฮ้ยมันก็สุดอ่ะ
บิดเอาอะ
อืม อืม
มาเดี๋ยวผมเคี้ยวให้ก่อนนี่นะ
อืม อืม ตกลงว่าผมแพ้นะครับคุณผู้ชมแต่นนท์นี่ไม่
หูดไป
นี่อันนี้ไม่ดูหน้าดูหลังเลยครับผมเขา
พี่เกมไม่ให้ผมนับอ่ะ
เขาหลอกเราเขาเอาหมดเลย
ก็ผมถามแล้วอ่ะ
หูดเลยอ่ะพอนั่นนะ
อืม
โอ้
อืม
เคี้ยวครับผมเคี้ยว
อืม อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า สิบ สามสิบพอ
อืมครับเอาให้ครบ <laughs> เอาครบ
หนึ่ง
สามสิบวิ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เป็นไงล่ะกรรมตามสนองอ่ะแกล้งผมอ่ะ
เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม
อืม
สี่ห้า หก เจ็ด
อืม
แปด เก้าสิบโอเค ผมนับสิบสิบเรื่อยๆนะทุกคน
อืม
ฮะ
แถมกลืนได้เลยครับ
หน้าแดงเลย
หน้าแดงจึง
คือแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่ขายด้วย โอเคไหม
อืมโอเค พี่เกมกินไปได้ไงวะ
เฮ้ยคุณอาลูกผมติดคอเลยครับ
มันตอนนี้มีแต่รสขมอ่ะ
โอเคครับวันนี้ก็มาแข่งกินโรตีนะครับคุณผู้ชมตกลงว่าผมก็แพ้นะครับสำนวนในทีมนิดนึงเป็นไงรสชาติ
มันไม่นิดแล้วพี่เกมดูผมกัดแล้วเว้ย
ไปเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับก็ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับในคลิปนี้ผมกับน้องๆลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ไหวครับผมขมมากขอน้ำตาลหน่อยก่อนเถอะ
มันกบไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องน้ำเปล่าอ่ะ
โอ้ผมลืมไปผมได้สี่คุณเล่น